ทุกคนครับนี่คือกุ้งผัดซอสแม็กกี้นะครับ วันนี้ผมมาทำให้ทุกคนชมนะครับเผื่อทุกคนจะได้ทำตามนะครับและทำทานได้นะครับ ทำทานได้เลยนะครับไม่ยากนะครับ ง่ายๆเป็นเมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่าทำแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับไปรับชมกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูกุ้งผัดซอสแม็กกี้นะครับทำง่ายๆนะครับเป็นอาหารที่ทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวก็ได้นะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทาน ก็ดีนะครับวัตถุดิบก็จะมีครับทุกคนขาดไม่ได้นะครับกุ้งครับซูมมาใกล้เลยครับ กุ้งนะครับผมใช้กุ้งขาวนะทุกคนแล้วก็จะมีขาดไม่ได้คือซอสแม็กกี้นะครับแล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้า หอมแดง กระเทียมต้นหอมนะครับ มาหั่นกันเลยครับทุกคนวิธีหั่นนะครับ หั่นเป็นเครื่องเคียงนะครับทุกคน เต๋านะครับ โอเคนะครับนี่แค่นี้พอนะครับ กระเทียมนะทุกคนกระเทียมหั่นเป็นแผ่นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็หั่นเป็นเต่านะครับทุกคนไม่ต้องเล็กมากไม่ต้องใหญ่มากนะทุกคน ให้ขนาดเท่ากับพริกชี้ฟ้านะครับ ต้นหอมนะครับก็ไม่ต้องเล็กมากครับทุกคน ประมาณนี้นะครับใส่รวมได้เลยนะครับ กุ้งนะครับทุกคนตัด ตัดหนวดนะครับ ผ่าหลังครับ ที่นะครับเอาออกนะครับทุกคน นี่นะครับ ไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำนะครับทุกคนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างน้ำอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปล้างเดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันครับทุกคนไป ล้างน้ำนะทุกคน นี่นะครับเจออะไรดำๆก็ดึงออกนะครับ ได้แล้วนะครับทุกคนกุ้งนะครับล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปทำกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอากุ้งนะครับกุ้งไปทอดกับน้ำมันนะครับให้เขาสุกก่อนนะครับ อันนี้ระวังน้ำมันกระเด็นนิดนึงนะครับทุกคน ทอดให้เปลือกเขากรอบเลยนะครับทุกคน เราต้องทอดให้เปลือกเขากรอบเลยนะครับแล้วก็ทอดให้อ่า เนื้อเขา แค่สุกก็พอนะครับแต่ว่าเราใช้ไฟแรงนะครับเพื่อจะให้เปลือกเขากรอบนะครับทุกคน ทอดได้แล้วนะครับ น้ำมันนะครับ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับทุกคนผัดลงไปนะครับให้หอมนะครับ อันนี้ดูดีๆนะทุกคนจะปรุงรสชาติแล้วนะครับ น้ำซุปนะครับทุกคน น้ำซุปนะครับแล้วก็ นี่นะครับทุกคนถ้ากะไม่พออ่าไม่รู้จะกะยังไงนะครับให้กะอย่างนี้นะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปครับ เมื่อกี้เมกกี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ชูรสครึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลหนึ่งช้อนชานะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยครับ ชิมรสชาตินะครับทุกคนตามที่เราต้องการนะครับ อืม ถ้าสีไม่พอนะครับทุกคน เราเพิ่มได้นะครับเพิ่มซีอิ๊วดำได้นะครับ นี่นะครับเพิ่มไปได้นะครับเพื่อเพื่อให้ดูน่าทานนะครับ พอรสชาติได้แล้วนะครับทุกคนแป้งมันครับ กุ้งผัดซอสแม็กกี้นะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับ กุ้งผัดซอสแม็กกี้นะครับผมมาทำให้ทุกคนชมนะครับเผื่อทุกคนจะได้ทำทานนะครับทำง่ายๆนะครับนี่ถ้าไม่มีกุ้งอันนี้ใช้กุ้งลายเสือกุ้งอะไรก็ได้นะครับตัวใหญ่ๆก็ได้นะครับหรือตัวเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ขนาดนี้นะครับทุกคน นี่ทุกคน มาให้ดูนะมาให้ดูเนื้อใกล้ๆนะมาดูเนื้อใกล้ๆเนี่ยทุกคนครับ ที่ผมให้ดูทุกคนโทษนะครับ ที่ผมบอกว่าให้ทอดเปลือกให้กรอบเลยนะครับทุกคนเหตุผลเพราะว่า เราทานทั้งเปลือกได้เลยนะครับนี่ครับทุกคน ทานทั้งเปลือกเลยครับเนี่ยสามารถหยิบ อย่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนเนี่ย เนี่ย อืม อร่อยนะครับ หรือไม่ถ้าใครไม่ชอบทานเปลือกนะครับแกะเปลือกได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคนเนื้อกุ้งเน้นๆครับ อืม หอมมากครับทุกคน หอมมากครับ ก็อร่อยนะทุกคนผมว่าเด็กๆชอบมากนะครับ อืม อร่อยจริงๆนะครับทุกคน อืม ทุกคนสามารถทำทานได้นะทุกคนทำทานได้เลยนะแล้วทำง่ายๆด้วยไม่ยากด้วยนะครับ นี่เนาะส่วนหาง อย่างนี้เลยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับโอเคนะครับทุกคน ผิดพลาดประการใดนี่ผมต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับผมตั้งใจมาทำให้ทุกคนชมจริงๆนะครับแล้วก็ ทุกคนสามารถทำทำตามได้เลยนะครับทำทานได้เองเลยนะครับทุกคน ง่ายๆครับไม่ยากเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ